มาบขสครับ บขสใหม่ภูเก็ต ไปเดินเดินเที่ยวเลย ช่วงนี้ช่วงเย็นนะ คน จะบางตานิดนึง บขสภูเก็ต มีรถรถเนี่ยมี รถ ขนส่ง ที่รอ อ๋ออบจอบจภูเก็ต ไปตลาด ซุปเปอร์ชิปมาจอดนี่เหมือนกัน อืม นี่เหรอ ขนส่ง อันนี้เขาเรียกขนส่งอะไรครับ
ขนส่งสองครับ
อ๋อขนส่งสองใหม่นะ อันเก่าอยู่ไหนอะ
อยู่ในเมือง
ในเมือง ไปบขสเก่า บขสใหม่ ถ้าเข้ามา อ๋อ บขส สารกลาง ซีแล้วก็สี่มุมเมืองซุปเปอร์ชิป ที่ เนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ จุดเริ่มต้น จะเข้าไปในเมืองอีก ก็เข้าในเมืองก็ตลาดสดใช่ไหมสารกลางภูเก็ต วงเวียน ซันเดย์ เกาะซี ซิเร จุดสิ้นสุด มันจะมีอันนี้เป็นของ ขนส่งเขาอะ จุดเริ่มต้นสายสี่มุมเมือง ตลาดสี่มุมเมือง อ๋อ ตลาดมีตลาดนี่หนึ่ง ตลาดสดที่อยู่ใน ที่ไปบ่อยๆก็ตรงนี้ครับ ศาลเจ้า ชื่อตุ๋ย แล้วก็ตลาดสด จะติดตลาดสดเลย ออกมานิดหนึ่งก็จะเจอโรงเรียนใช่ไหม สถานีขนส่งอีกที่หนึ่งนะขนส่งหนึ่ง ก็จะเชื่อมระหว่างขนส่งหนึ่ง ขนส่งสองใช่ไหม หนึ่งกับสองอยู่นี่เชื่อมกัน ถ้าใครหลงก็ดูแผนที่นี้ได้ ไปอีกแล้ว รถไปจอดไว้ข้างนอกเหรอ Toilet Toilet โล่งครับ ตอนนี้โล่ง คนแบบค่อยมี อ่ารถโอ้น้องไปไหนละก็จะมีไปหาดใหญ่ หาดใหญ่มีปหนึ่งปสองอ่ะไปเดินเที่ยวไปเรื่อยฝั่งนี้หาดใหญ่เชื่อมระหว่างจังหวัด ฝั่งโน้นกรุงเทพกระบี่ระนองชุมพรเดี๋ยวแวะเข้าไปข้างในออฟฟิศตั๋วขายแผนที่ขายตั๋วยินดีต้อนรับเข้าสู่ Welcome to Phuket อ่าอันนี้บขสบขสอยู่เนี่ยบขสมีจำหน่ายบขสแล้วก็จะมีอ่ารถทัวร์ที่บริษัทลิกไนท์ใช่ไหมอีกบขสลิกไนท์อีกทัวร์นึงนี่ลิกไนท์แล้วก็บริษัททัวร์ทัวร์แต่ละแต่ละจังหวัด สายใต้ก็จะประมาณนี้สายใต้ เข้าสายใต้เข้ากรุงเทพมีสมบัติทัวร์สมบัติทัวร์เปิดด้วยปรับอากาศชั้นหนึ่ง สายใต้นี่ก็ได้ แปดถึงสิบเจ็ด นี่สายใต้นะ สมบัติทัวร์ได้ บริษัทท่องเที่ยวภูเก็ตไม่รู้ใครจะรับป่ะ แต่ว่าอันนี้รับแน่นอนนะ บริษัทลิกไนท์ทัวร์ อืม อันนั้นก็จะเป็นเชื่อมแต่ละจังหวัด เอาประมาณนี้นะครับผู้ชม ไปไปที่รถดีกว่า วันนี้จองตั๋วไม่ได้ครับเขาปิด เจ็ดถึงสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ มีที่สแกนอุณหภูมิ ถ่ายไป สามสิบห้านายคนนี้นายคนนี้สิบสามสิบห้า โอเค อันนี้ประชาสัมพันธ์อยู่นี่ครับ ไป ไปดีกว่า ซื้อตั๋วไม่ได้ ให้ดูบรรยากาศ ไป โอ้โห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  อันนู้นก็จะเป็นพวกฝากของครับ รับฝากของที่จะเข้า เข้า ตามจุดอะไรต่างๆนะ ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่นี่ ตู้ เอ ที เอ็ม ออมสิน ในจุดพัก ผู้โดยสาร นี่บขสสองนะครับ ที่ท่านกำลังชมนี่บขสสอง ประมาณนี้นะครับ รถเข้าพอดีบริษัทรุ่งเรือง รุ่งกิจทัวร์ ภูเก็ตสงขลา เออ แต่ยังวิ่งกันอยู่นะครับตรงนี้ รถตู้ก็มี อ่ะ ไปดีกว่า จองตั๋วไม่ได้ครับพรุ่งนี้เช้าเริ่มจองตั๋วบริษัทติ๊กไนท์ทัวร์ก็จะอยู่ อ่าณเวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ อ่า มานี้นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ฝนจะเริ่มปล่อยๆนิดหนึ่งไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่รับชม มาแค่สิบนาทีพอ ไปละ สิบนาทีไม่เกิน แบตจะหมดแล้วด้วย <laughs> บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ